พี่น้องครับเอียงนี่เอียงนี่ อุ้ย นี่ครับพี่น้องครับปลาที่ตามหานะครับเด้อปลาตัวนี้แหละ นั่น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 พอกดไปนะ
ถือบ่
โอ้โหดูโอ้โห ตัวใหญ่
อยู่บ่
เฮ้ย
อยู่แท้
อยู่บ่โอ้แนมบ่เห็นเลย
คมไปเลย คมไปเลย
โอ้ย ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับบ่ใหญ่ตัวดิน
บ่ทอตัวนั้นเลย ตาเหลี่ยมมือปะขาว
อู้สองตัวถึงกันพอสองตัวเห็นบ่ยิงถึงสองเลยนั่นเห็นมั้ยนั่นละมันอยู่ด้วยกันสองตัวนั่น
ไปถือทั้งสองบ่
ถึงทั้งสองพอก็ถึงสองเลย <laughs> ปลามันขี่หลังกันครับ
นี่
นี่ครับนัดเดียวได้สองครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ พี่น้องกำลังรับชมคลิปในสถานยังไงครับ มื้อนี้มายิงปลากับพอวิรัตครับยามกลางคืนอันนี้พอวิรัตครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนั้นมีตำหนิก็ค่อนข้างหลายอย่างอยู่ครับที่ไปแก่มาก็มีคอมเมนต์หนึงครับที่เมนถึงใจพอวิรัตครับโอนให้เบิ่งพอวิรัตไปแก่อีหยังมา นี่ครับ
นี่
มื้อนั้นมันเป็นลูกศรลูกเดียวครับแล้วก็เป็นหัวเข็มแน่นอนนะครับว่ามันแหลมแหลมแท้ครับแต่ยิงปลาเข็งตัวเดียวเท่านั้น เรียบร้อยเลยไปตั้งเขาเลย
ตัวนี้เหล็กจ้อง
เหล็กคันลม
มันสีหน่อยแน่อยู่แต่ว่ามันก็แข็งแรง เมื่อนั้นเอาเหล็กที่สำรองมาเฮ็ดมันก็ยิ่งไปถือหญ้าซื่อๆก็อ่อนแล้ว แล้วก็ยาวนำมันยิ่ง บ่แม่นมันยาวแห้งโพด
นั่นแหละครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าไปแกะมาแล้วความแหลมความคมความแม่นขึ้นเป็นสิเป็นจังไดนะครับเด้อใส่ลูกดอกตั้ง3ดอกครับ
มันสิเป็นจังได มันหลายดอกปานนี้มันสิบ่ถือแน่บ่จักดอก
<laughs> โอเคครับหมายอยู่ด้านหน้านี่ครับเป็นห้วย ทางยิงปลาริมห้วยคือเก่าครับ มื้อนั้นเป็นปลาสลิดซะส่วนหลายครับ ส่วนปลาที่เด็ดของมือเลยก็คือปลาไทยครับ ที่พ่อเขาฟังให้ได้เห็นอยู่ โอเคแล้วก็ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิ เดี๋ยวยิงปลาหยังครับ ครับพี่น้องครับเห็นบ่นี่ ดำๆมาดูเบิ่งครับอันนี้เป็นปลาเอียงเป็นปลาตะเหลือม
ต้นเหลืองสองตัว
นี่ไอ้ตัวอื่นตัวหนึ่งพอ
พูนตัวหนึ่ง
โอ้นั่น เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
ถือบ่
มันบ่ออกมาได้เดี๋ยวค่อยๆพอตัวนั้นสิตื่น <laughs> ถือมาครับพี่น้องกันมันดำนั่นแหละตัวหนึ่งครับ แต่ตัวนี้บ่เห็นพุ่งออกครับ
นี่
นั่น นัดแรกเอาเรื่องเลยครับ
นัดแรกก็แม่นแล้ว
เอ้า <laughs> เหมือนสีดีครับ มันสีเป็นไปในทางที่ดีแล้วครับ อีกตัวหนึ่งยังอยู่ซื่อๆ อยู่ครับ มาพ่อได้ปลาหยัง
ปลาตาเหลี่ยม
เป็นปลาตาเหลี่ยมครับ
โตบ่ทันใหญ่มันตัวนี้ ยังบ่ทันพอตัวอยู่
อยู่บ่ อยู่ อยู่
มันอยู่อยู่
อยู่ อยู่ นี่ดำๆ เลย
แสดงว่ามันก็บ่แคะเด้
เอ้าครับ เป็น มื้อนี้คือบ่เห็นปลาอีไทเลยครับ มื้อย่างบ่ทันถึงหม่องบ่
บ่ทันถึงหม่อง
เออ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ดำๆ ในกลางจอนี่ครับ นี่ นี่ หึ ถืกอีกแล้ว
ถืกบ่
ถืกแล้ว เห็นเด่นได้ดินอยู่นะ <laughs> อ้าวครับ สองนัดได้สอง แสดงว่าไซส์ไทยครับ
กันยิงปลาไทยถืกส่ำนี้ก็เสียดีอยู่
เออ อันนี้ถืกจักเหล่มเลย ถืกเหล่มหนึ่ง
ถืกเหล่มหนึ่ง สองเหล่ม
บ่ มันบ่ถืกเหล่มหนึ่ง มันก็ถืกเหล่มหนึ่งจนได้ครับ มันก็ได้เปรียบกว่าลูกดอกเดียว
อันเดียวอยู่ มื้อนั้นอันเดียวน้อยๆ เนาะ
เออ โอ้ บ่แม่น แม่นปลาไทยบ่ เดี๋ยวพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เบิ่งดีๆ ก่อน เออ นั่นแหละ ในไฟพอวิรัตครับ เห็นบ่นั่น บ่แม่นอีไทยครับ เป็นตาเหลื่อมใหญ่
ปลาตาเหลื่อม
นั่นติ เอ้า <laughs> ผมค่อยๆ นี่เด้อ โอ้ น้ำบ่น่าสิมีเท่านี้แท้ นั่นครับ ไซส์ใหญ่
ตัวงามๆ ขึ้นมา
อันนี้มันใหญ่สุดสำหรับปลานี่เลยครับ อันนี้คือไซส์ใหญ่เพิ่นนะครับเด้อ
นี่ล่ะใหญ่สุด ส่ำนี่ล่ะ
เออ เอ้า อันนี้มันตัวน้อย ตัวน้อยบ่เอา นี่ครับ อันนี้เหมือนน้อยไป มีอีกบ่ นี่ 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 ตัวนี้ก่อนนี่ ตัวนี้เอาครับ นั่นน่ะ ดำๆ อะ อุ้ย อยู่บ่
ขาดไปแล้ว
นั่นดิ
ยัง ยัง โอ้ย
อ๋อ มันหนี มันหนีไปเลยตัวนั้น
มันถืกแขวหนึ่งแล้วก็หนีไป
เออ
หลายแขวมันก็ได้เปรียบตัว
อีกตัวหนึ่งมันตัวน้อยบ่ เจ้าอยู่บ่เนาะ
บ่
อันนี้มึง ถ้าข้างบนนี่แนมว่าเป็นน้อยนี่แสดงว่ามันน้อยแฮง นี่ อู้ มันแนมอย่างไง อู้ นั่นเลี้ยงไปเลยนั่น แม่นเบิดเลย
ตัวใหญ่บ่
ตัวสำคัญ นี่ครับพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ในไฟขาวขาวอ่อนนะครับเด้อ ไฟหน่อยนี่
แห้งแล้ว
นี่ครับนี่ โอ้ แนมดีๆ ผมมันดูดได้หยาเลยเด้ อู้ มีแต่ปลากาแต้ม
ปลาหยัง
เอา นั่นเห็นบ่ ปลาตาเหลี่ยมทั้งสายนั่น
เอาตาเหลี่ยมมือปลากา
อู้ สองตัวถึงกันพ่อ สองตัวเห็นบ่ ยิงถืกสองเลยนั่น เห็นบ่นั่น นั่นแหละ มันอยู่ด้วยกันสองตัว นั่น
ไผถืกทั้งสองบ่
ถืกทั้งสองพ่อ ก็ถึงสองเลย <laughs> ปลามันขี่หลังกันครับ
นี่
นี่ครับ นัดเดียวได้สองครับ <laughs> เออ มันขี่หลังกันนี่ว่า
ความแม่นก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง
เออ
ยิงถืกคนปันละ 2 บาทนี่
<laughs> โอ้แล้วมันแนมเห็นครับว่าแนมดีๆยังเห็นอีกตัวหนึ่งมันขี่หลังกันอยู่
ว่า ปลามันซ้อนกันอยู่กันยิ่งพาไปเลย
เออ
นี่ บัดสิได้มันก็บ่ยากตัว สองตัว
ปลาเค็งนี่แหละครับพี่น้องครับตัวที่หักลูกดอกนะครับเด้อ มาเบิ่งครับเป็นไงครับนี่แหละดำๆครับ ค่อยๆเด้อมันหูโตแล้วเมื่อกี้มันหลบตาเฮาเมื่อกี้
ใส่นี่บ่
ในหลุมเออนั่นแหละ
นี่
บังใบใหม่มาขาพี่ นั่นแหละนั่น
มันมีอยู่สองตัวตัวหนึ่งอยู่ทั้งเทิงป้า
เออเอาตัวนั้นแล้วก่อนเอาตัวนี้ อุ้ยยิงพาหยาเลยบ่
ยิงปลาหญ้าทั้งตัว
ฮะ
ถืออยู่
เนาะนาทีมันบ่ออกมา แล้วพอว่าให้อีกตัวหนึ่ง
อยู่ในกันนี่แล้วมันบ่ถือตี
นี่ครับ กำลังดีแล้วครับผู้เฒ่ากำลังย่างนั่นแหละครับดุนนี้ ปลาเข็งหลายเลยครับแต่ส่วนมากเพิ่นสิตัวน้อยครับเนาะ เราสิขัดเอาครับ
โอ้นี่ปลานี่เด้ ปลาไทยบ่
โอ้ยดำๆเลยครับดำๆเลยครับ
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวอุ่นบ่ส่องไฟใส่นะครับเด้อเดี๋ยวมันสิตกใจครับ เหมือนเป็นปลาอีไทย แนมไปดำๆอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขยับขยับขยับ
เอาอีไทยอีซ้ำครับ นี่ครับพี่น้องครับปลาที่ตามหานะครับเด้อปลาตัวนี้ล่ะ นั่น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 พอกดไปนะ
ถือบ่ ถืออยู่บ่
ถือตีแต่มันสิอยู่บ่
อยู่
<laughs> นี่นะครับพี่น้องครับปลาที่ตามหาครับนี่มาแล้ว
ตัวแรก
เอาละให้เบิ่งครับ ที่มักย้อนหยังครับหนึ่งก็เพิ่นโตเพิ่นใหญ่ครับ แล้วก็โตเพิ่นก็สีทอง
งาม
โอ้คือขึ้นมาตัวเดียวบ่แม่นนะ
มีหมูอยู่
<laughs> ตี มันน่าสิมาตัวเดียวครับ
เห็นตัวหนึ่งคุ้นๆลงไปว่าหัน อยู่ข้างๆกัน สองตัว
เฮ้ย
นั่นไปเฮี้ยงกันอยู่
โอ้นั่นตัวนี้หลุม ตัว
เอาตัวนี้เอาตัว
นี่ตัวไต่บ่ใหญ่กว่า
ต่อกัน
ฮะ
ถือบ่
แน่ <laughs> เหมือนสิ โอ้นั่นดิ
โอ้ย
<laughs> ว่าแต่บ่ถือ ว่าแต่บ่ถือครับเมื่อกี้เพิ่นมันนิ่งๆมีตัวหนึงเสด็จออกครับโตเพิ่นอยู่ไกลกัน
อยู่ไกลกันตัวนั้น ว่าสิดักๆก็ตัวนี้ล่ะสิเอาตัวนั้นต่อบ่แม่น
ไปบ่ไปเลยบ่
ไปแล้ว เพิ่นเนียนไปหากันนี่
ไปเลยครับ
มันอยู่ไกลแฮะ
ลักษณะของปักเป่าเพิ่นนอนครับ มันก็นอน ในฝั่งน้ำตื้นกันตัวนี้ ว่าแต่อยู่ลึกๆปักเป่าครับ นี่หายไปข้างบนนี่เออนั่นประมาณนั้นละอีไทยไงครับ
ใช่เลย
แนมๆมึงดีๆนั่นนั่นน่ะอุ้ยกำลังออกไปโอ้โห
อุ้ยหูน แหมไปดูอยู่ข้างหญ้า
อีไทย
คือออกไป
อันนี้ลูกประจนครับ
นี่เด็กป้าหยัง
ฮะ
นี่
โอ้ตะเหลือมงามๆเดี๋ยวพอแป๊บนึง เห็นมั้ย นี่แหละครับพี่น้องครับ สุดท้ายปลาใหญ่ นั่น ปกติไปไทยเพิ่นบ่แคะเด้ครับเพิ่นบ่ค่อยดื้อปานใดเด้
เนื้อ
แต่รอบนี้เหมือนยางมาแห้งบ่ได้ทันได้ยิงโดนครับยางมาใกล้แห้งก็เลย ได้ยางลงเท้าหนักไปเนี่ย
ลงแห้ง
โหโตเลย ไปบ่ไปเลยบ่
เอาใส่ไปเลย
โอ้โหสลิดบ่เบรกเลยครับ เห็นสลิดอู้นี่
นี่ แต่เสียง
อุ้ยสลิดบ่ทันแท้ จุ่มไปได้อยู่แน่จุ่มหญ้าเลยบ่ ได้ยิงครับ นั่น
ถือบ่
อยู่แล้วขอกดลูกดอกเนี่ยกดลูกดอกเนี่ย ขาวๆครับ ตัวใหญ่บ่ได้ยิงได้ยิงตัวรุ่นนี่โอ้ยหลุดเอ้า
โอ้ย มันหลุดตั้งแต่อันนี้เลยเด้นี่ มันยังเสืออยู่
เกือบบ่ได้เอามาเบิ่งครับตัวสลิดตัวแรกครับ
นี่
นี่อู้ตัวทอฝ่ามือมันบ่ได้ครับได้ยิงตัวใส่กลาง
อันใดตัวนั้นของ
เร็วครับเมื่อกี้
ถือเนี่ยแต่มันยังเสืออยู่อ่ะ ไปจับเอามันไม่ได้อยู่ในลูกดอกเลย นอนอยู่ข้าง
แล้วกดลูกดอกไป โอ้มัน อยู่หม่องจังซี่แล้วบ่สลิด เริ่มเห็นแล้วครับสลิดครับเริ่มมาทุกชนิดทุกชนิดที่เล็งไว้แล้วครับ สลิดแน่อีไทยแน่ครับ ไปแล้ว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  จุ่มๆเลยเด้อจุ่มๆเลยเด้อ ฮะ
ตั้มหญ้าอยู่หุ่นมันถือบ่
น้อพุ่งไปทางหน้าเลยครับเมื่อกี้
เนาะ บ่ถือแล้ว
นั่น
อิหยังวะ
เบิ่งลูกดอกได้แล้ว
ลูกดอกก็ปกติอยู่ แต่ว่าป้ามันเป็นจังได
โอ้ ตัวเมื่อกี้ไปตะไดครับตัวเมื่อกี้ไปแต่ว่าถือเด้
แต่ว่าถือได้เด้
มาเดี๋ยวให้เบิ่งตัวหนึ่งครับด้านหน้าก็ออก มันก็มีปลาหน่อยปลาแหน่ หลายชนิดเลยครับนั่นนี่สลิดพอนี่ โอ้ตัวนี้ตัวงามครับนั่น
มันก็จะสี
เอ อ ไปทางนั้นทางนั้นทางนั้นนั่น
บ่ถืออีก
โอ้บ่ถือหุ่นไปเหรอ บ่อยู่เลยครับไปเร็วแห่ง
มันบ่อยู่
บ่อยู่นิ่งๆให้ยิงครับ นั่นเด้อ
นี่ตัวนึง
ใส่ลูกดอกใส่ลูกดอก
ดักอยู่
อ๋ออันนี้เป็นบ่นี้ดอก อันนี้ อีไทยหน่อยโอ้ตาเหลื่อมครับ ตอนนี้นิ่งๆดีๆแล้ว น่ะ
นี่
ขันนางสีเพิ่นกับบ่พลาดได้ล่ะ
ขัน มันอยู่มันก็ได้กาแหน่มันก็อันนี้อยู่แล้ว
นี่
น่ะ
อีไทยครับเป็นอีไทยหน่อย
ตัวงามอยู่
เกือบได้สองเกือบได้เบิ้ลสอง เอาทางหน้าโอนกับแป้นครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง มันมองไหนมันเป็นแป้นมันได้ลุ่นรถเลยครับ มา สลิปมันเกล็ดมันแข็งบ่ของยิง
บ่ฮู้
<laughs> ก็เกล็ดก็ยังบ่เข้า
ปรากฏว่ามันต่ำอยู่เลย
ต้องยิงย้อนเกล็ดครับพวกเกล็ดแข็ง นั่นๆสลิปแล้วพ่อนี่ทั้งหน้านี่ในป่าคือเขาเลย นี่ในป่ามาทางอดมาทางอด โอ้ย
นั่นเห็นบ่
วีแล้วผู้
มันก็มีแต่ยิ่งน้ำเนาะ
มันบ่อยู่ซื่อๆเป็นปลาลอยครับมันบ่คือปลาอีไทยครับแต่ยิงได้เมื่อกี้นะครับมันสิอยู่นิ่งๆตะเหลี่ยมตะเหลี่ยมตะเหลี่ยมใหญ่พอมันหูตัวแล้ว มันหูตัวแล้วนั่น โอ้ย
นี่ตัวนี้
เฮ้ย เอาเลยเอาเลย เอาลงหญ้าไปเลย
จับถือบ่
เอามือจับเดี๋ยวมันคันหญ้าเด้อ
ยิ่งดุดหญ้า บ่มีครับ
โอ้ยตัวใหญ่จ้ะวะตัวนี้
สงสัยมันไป
พอสะดวกเร็วๆโซนนี้แหละที่ว่าไปไทยได้หลายของฮะ เนี่ยคือหม่องนี้แหละครับ เมื่อกี้เป็นปลาตะเหลื่อมใหญ่ครับบ่แม่นอีไทย โซนที่เป็นปลาไทยกับปลาไทยครับโซนที่เป็นปลาสลิดกับปลาสลิดเลย มาเบิ่งกันครับนี่แหละ
ป้าบ่นิ่งว่ามื้อนี้ ป้าเป็นจะไว้แฮะ
หม่องนี้เด้
อุ้ยนี่ตัวนี้
ฮะเอาเลยเอาเลยเอาเลยบ่ต้องถ่ายอีไทยครับ นี่ครับอีไทย โน้บ่ถือ พี่มันตั้มมันนี่ตั้งเห็นมันดิ้นออกมาแล้ว
อีหยังจังบ่ถือ
มันต้องจุ่มถึงโตเลยบ่
จ้ะ
รู้สึกว่าพักหลังบ่ถือแล้วเด้ ลูกดอกมีหยังบ่
ลูกดอกมัน หักออกมาวะ
นั่นล่ะรู้สึกว่าพักหลังบ่ถือแล้ว อุ้ยอุ้ยสองตัวแล้วพอยิงทะบีได้สองอุ้ยไปแล้วเหลือหนึ่ง นั่น เหมือนจะเลยครับ เมื่อกี้เพิ่นอยู่สองเลย
อยู่สอง
นั่นหนึ่ง
คันแม่นว่า <laughs> มันบ่ดิ้นไปก่อนบางนี้ได้สองแท้
<laughs>
เพราะว่ามันอยู่เฮี้ยงกันดี
แต่ปลาตัวนี้เพิ่นเกล็ดอ่อนครับยิงง่ายอยู่ พอได้อยู่ครับ นี่ครับคือท่าปลาเพิ่นนอนครับทางสิละ นี่บ่ถืก
ส่ำนี้บ่ถืก
อื้อหือ
เฮ็ดจั่งใด <laughs> มันคือบ่ถืกวะ
โอ้โห มีบ่
มันก็ต้องอยู่ตัว มันคือบ่ถืก
มีตัวหนึ่งใหญ่ๆ พอ อีไทยใหญ่บ่ เลิกๆ เลย ไปเวลานี้มันนี่ตัวหนึ่งเลิกๆ อยู่ใต้แหน่น่ะ นี่เห็นบ่น่ะ แนมมันหัวมั้ง น่ะ เห็นบ่น่ะ เออ นั่นละ อุ้ย ไปแล้ว อุ้ย นั่นอยู่ นั่นอยู่ อยู่ อู้ ไปแล้ว เมื่อกี้มันถอยหลังกลับมา
ไอ้โตที่ว่า
ไปเบิดเลย มันอยู่ด้วยกันเลย
โอ้ย ปลาคือบ่นิ่งวะมึง
นะ มึงโซนไหมครับ โซนนี้บ่ทันได้ย่างเลยครับ นั่นนี่ตัวนึงเอาหัวขึ้น เดี๋ยวพุ่น อู้ ตัวใกล้ก็มี อู้ ตัวใกล้อะไรเห็นบ่ มันถึงกันอยู่ เห็นบ่ สาม
พุ่นที อยู่ใกล้ อยู่ใกล้เลย
เห็นบ่พี่น้องก็แนมหมูแนมเห็นบ่
เอาตัวใกล้ก่อนบ่ ตัวใกล้ขาว
ๆ ตัวนั้นมันตื่น โอ้ย บ่ได้บ่ตัวเลย
ตัวนี้ไปแล้ว
ไปแล้ว อู้ นี่เห็นไปด้วยกันหากันเหรอ
ถืกบ่บุ
น้ำเลิกปานนั้นโพด น้ำเลิก ยิง
มันก็ถืกกันยิงไปถึงแล้ว อู้ ถืก ถืก ถืก
แน่ <laughs> โอ้ย มันหนีบมาเลย พอถืกจังได๋นะ
ถืก
เออ ว่าแต่หนีบมาเลยติ ไอ้เบิ่งครับ เพิ่นไปยิงเอาน้ำเลิกมา
อ๋อ มันเป็นตาถืกก็เลยยิงไป ก็ถืกให้คือขวด
ตัวงามครับตัวนี้ ตัวนี้แนมใส่บ่ค่อยชัดเจนครับ นี่ ไต่ๆ ให้หมด เอาขึ้นอีกนะ เออ มีบ่ เป็นเลิกๆ มันเป็นตามีกว่า เลิกๆ เป็นตามีกว่าครับ
ไฟกินเขาแห้งกับแห้งบ่เห็น อุ้ย พี่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ฮะ
เดี๋ยว
ใหญ่โตกันอยู่บ่
ตัวนี้อยู่ดิ
เอาครับ พอเวลาทีนี้ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวคนอ่อนขอไฟใส่ทีหลัง
เหลี่ยมตา เหลี่ยมตา
เฮ้ย อยู่อยู่บ่ อยู่อยู่บ่
อยู่
ฮะ น้ำเลิกพุ้นครับ นั่น เป็นว่านี่ โอ้ อีไทย โอ้
คนโลกดอกจัง
<laughs> มันหนีบมามั่งนี่ แม่นบ่ โอ้ ถืกดอกกลางครับ เออ นี่ อีไทยครับ ได้แค่บ่จักโตครับ มื้อนี้ อีไทย แต่ได้อีไทยตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อยู่ด้วยกันมันเบิ่นครับ สองตัว บริเวณนี้น่าสิมีอีก แต่หญ้าเพิ่นยาวเลยครับ ถ้ามีซ่องไอ้แนมลงไปสอด คือได้มาเห็นเลย หม่องนี้ แต่เพิ่นก็บ่ค่อยมีซ่องเลยล่ะ บรรยากาศยามกลางคืนงามบ่ครับ เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ครับ ตอนนี้ น่าจะเป็นฝูงที่ 10 แล้วมั้งครับนี่ ที่เห็นมานี่ ในคืนนี้ เอาแต่อยู่ริมฝั่งอย่างเดียวเลยครับ เมื่อกี้เพิ่นขึ้นนอนครับ ลูกปลาค่อ โอ้ ฝูงใหญ่ครับ นี่ นี่หลุม นี่ครับ ปลาตะเหลื่อมครับ แนมไปเห็นเลย โอ้ ใหญ่
ตัวงาม
แนมแม่น้ำในหลุมคือจังบ่ใหญ่ส่ำนี้เด้
น้ำมันเลิก
<laughs>
น้ำมันก็ใสดีอยู่ แต่ว่าคนลงย่างน้ำมันก็เป็นนี่
ไปพอดี อู้ น้ำพอดีเลย อุ้ย ขะแยงพอ
เฮ้ย
<laughs> ขะแยง
อุ้ย ปลาขะแยง เดี๋ยวเอาไหม
เอาสมวกทางเลยนะ
เดี๋ยวเอาไหม
<laughs> เว้ย ปลาขาวอีกหน่อย โอ้ ในกันต้นน้อย
ถือโอกาสทดลอง
ตั้งๆ มั้ง เออ อยู่เหรอ เอาทางอีกตัวนี้นะ โอ้ย เอาอยู่บ่ ปลาขะแยง
ปวดส่งได้
มันตัวนี้น้อยโพด
ปลาขะแยงบนนี้หลาย ไปได้ไหมเนี่ย
มันเป็นหินนี่ นั่น อยู่ เออ อีไทย
ไทยหน่อย
<laughs> พอเดิกมาแล้วเหมือนหมอกลงครับ เมื่อกี้ปลาบูเพิ่นเลี้ยงกันไปเลยฮะ ฮะ
อยู่ใกล้ๆ มันปลาหยัง
แม่นอยู่บ่ ปลาหยัง
ปลากาน้อย
ปลากา กาน้อยบ่เอา นี่พอนี่ นี่ ขีบแดงๆ เลย ใหญ่แฮง ยิงข้างๆ นี่ จุ่มไปทางนั้น โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่
อยู่บ่ อุ้ย หลุดแล้ว
นี่
หลุดไปเลย
โอ้ มันบ่มีเงียง โอ้ ตัวใหญ่ครับ
เสียดายเด้
อยู่ตื้นส่ำใดครับตัวนี้
ยิ่งถืกดินกูสองเทื่อหลุดเลย
โอ้โห
นี่ตา มันก็คือทางขี้ดินเลยอยู่ใดล่ะ
อีหยัง
หลุด
บ่แล้วมันหงายขึ้นได้เนี่ย มันบ่ได้ซักไว้คือเก่าเลยลูกดอก อื้อหือ กำลังได้เห็นตัวใหญ่นะครับ หลุดเลย
ปลาไทยโตงาม ตัวใหญ่แฮง กำลังเพาะ
มันอยู่ตื้นอยู่ว่าครับ
ขึ้นมา
บัดเพิ่นสิอยู่
แค่ได้ยังขึ้นมาอยู่สูง
เออ ขีบหลังก็สิโผล่น้ำ
ขึ้นมานอนข้างบนเลย
ตัวนี้ก็ใหญ่บ่แพ้กันครับ เห็นเนาะ อยู่กลางจอนั่นแหละ
อยู่แท้
อยู่บ่โอ้แนมบ่เห็นเลย
คมไว้เลย
ตัวนี้อีไทยเด้ครับ นั่น
คมไว้เลย
โอ้ยตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับบ่ใหญ่ตัวดิน
บ่ทอตัวนั้นเด้
เออ เบิ่งครับ ปาด งามบ่ครับ
ติดสามดอก
ตัวนี้มันถือตั้ง3ครับแล้วก็ได้ยิงสั้นนำ มันก็เลยแทงได้ลึก
คนก็กดไว้ทันนำ
<laughs>
กดไว้บ่ทันก็สิดิ้นหลุดออกอีกคือเก่ามันบ่มีสอน
พอต้องไปเลื่อย บักๆลงอีกให้มันเป็นเงียง
มันก็น้อยโพดเด้
<laughs> นะครับเหมือนสิเริ่มเจอครับอยู่ใกล้ๆกันเลยครับบ่ได้ไกลกันเลยจากหม่องปลาไทยใหญ่ตัวนั้น
ปลาไทยใหญ่มาอยู่โซนนี้
เริ่มแล้วครับเริ่มเหมือนสิเห็นแล้ว ยิงไปไทย ข้อดีของเพิ่นคือเพิ่นนิ่งครับ มันสิอยู่ในหลุมแล้วก็อยู่นิ่งๆเลย มันเขาก็เลือกได้
ถ้ามันอยู่แล้วมันก็นิ่ง
บ่ได้ฟ้าวครับ
นี่คือปลาสลิดปลาสลิดลอยไปเรื่อยๆ
ปลาบู แม่ขาพี่มาทางหลังอ้นพี่ พอดีเลยนี่ยิงจากมุมนี้พอดี ค่อยๆสู้น้ำเลย เออ อยู่ครับ นี่ มีอีกหนึ่ง หมูแนมไปเห็นบ่ครับดำๆอ่ะ ครับในไฟเหลืองอ่ะ นั่นอยู่ นี่ไหนอยู่ปะ
บ่อยู่
แน่ควรกลุ่มเลยเมื่อกี้ โอ้โห
คือหญ้า
บ่อยู่ครับเมื่อกี้มันดิ้นแล้วได้ครับแต่จริงยิ่งถือเอาละ ใช่ว่าถึงน้อยแห้ง
ฟังจัง
ก็พี่น้องครับเอียงนี่เอียงนี่ อุ้ยเต่า
เต่า
อู้
อุ้ยเจียบน้องมึง
<laughs> พอสู้เบิ่งบ่นั่นน่ะ
นึกว่าปลาไห้
เออนั่น โอ้
นึกว่าปลา
เห็นแต่เพิ่นดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ <laughs> เออ
กันแม่นยิ่งซุ่มเลย
<laughs> ลูกดอก
ลูกดอกหัก
ตีสีพัง เต่า อุตส่าห์เฝ้ายางมาใส่
นึกว่าปลาใหญ่ตำปลาใหญ่นี่อยู่
มาสรุปเบิ่งผลงานครับมื้อนี้คงสิได้พอส่ำนี้นะครับเด้อเพราะ ขึ้นมาโซนๆนี่แล้วมันบ่เห็นไปเลยครับ นิ่งเกินไป
เด็กมากบ่มีปลา
เออ มาได้เทออกให้เบิ่งครับ
ตัวนี้ก็เขาก็สิ
อ๋อ ส่ำนี้บ่
ได้เท่านี้แล้ว
<laughs> เออ
นี่ ไปแล้ว
ปลาไทย บ่มีตัวใหญ่เนาะ ปลาไทยได้สามสี่ตัว เนี่ย
ไปยิงบ่ถึ
แค่พอได้กินแล้วครับ ส่ำนี้ก็ยังดีครับ
พอได้กินง่ายอยู่
ราวๆครึ่งโลบ่ ประมาณนั้น
ประมาณนั้นละ
ราวๆครึ่งครับ เพราะมันก็ตัวบ่ใหญ่เนาะปลาอันนี้ถึงได้หลายโตเพิ่นก็บ่ค่อยมีน้ำหนักเลยครับ
มันโตบ่ใหญ่ โตใหญ่ก็ ยิงถืกแล้วก็บ่อยู่
มื้อนี้ได้ยิงตัวใหญ่ตัวเดียวตัวนั้นดิตัวเดียวเลย
บัดนี้ตัวใหญ่ก็คือปลาสลิดก็ยิงหลายแต่บ่ถืกบ่ทัน ปลามื้อนี้บ่นิ่ง บ่คือมายิงมื้อนั้น มายิงมื้อนั้นปลาใหญ่ปลาน้อยก็อยู่นิ่ง
นั่นแหละครับเดี๋ยว
ยิงม่วน
เราเบิ่งมื้อใหม่ครับเดี๋ยวสิสลับ ไม้สลับห้วยไปเรื่อยครับแต่เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด มันก็มีห้วยมีห้วยบ่มีสลับกันไปแหละครับ ตอนนี้มันก็ดึกแล้วดึกแล้วเหมือนหายไปเลยครับยิ่งขึ้นมาโซนใหม่ๆจั่งซี้ก็คือมันหายไปเลย มันบ่คือตอนลงแรกๆที่อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม โอเคครับขออนุญาตนำลาพี่น้องไปนอนแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ